เขาแค่แบบบอกว่า กอดลูกเขา ใช่ไหม คุณกอดลูกเขานะใช่ไหม ใช่ไหม กอดลูกกอดลูก โอ้นะ อย่าไปอย่าไปยอมใครอย่าไปกลัวใครนะเวลาเป็นคน อาก็ชอบสอนอย่างนี้ใช่ไหม เออลุงว่าอย่าไปยอมใครทุกวันนี้มันรับกรรมเรียบร้อยแล้ว รับกรรมแล้วนะนอนหลอนนอนขี้แตกขี้แตนนะใช่ไหมนอนขี้ไหลเลยนะใช่ไหมใจมึงแม่งเฮี้ยโทษนะใจมึงนี่แม่งหีบดตอนกูเปลี่ยนใจมึงไม่ได้มึงกล้าหรือเปล่ามึงเอาหรือเปล่าเฮี้ยมันเป็นอย่างเงี้ย ดี แต่กลัวอะไรกูใจสูงไม่ต้องมีปัญหาแต่ถ้ามึงออกมากูเจอกัน เฮีย กูสายดำกูสายเทาใครที่เฮี้ยมากูก็เฮี้ยไปนะอย่าเสียชมเรียมาอย่าเสียชม เรียกพี่ชายมา พูดเลย
พี่จันมาหาหนูหน่อย
พูดดัง
พี่จันมาหาหนูหน่อย
ๆผมให้แป๊บเดียวนะจะเสีย
ค่ะ
เคลียร์ไปเดี๋ยวอีก เดี๋ยวไปอีก
ใช่
ใช่ไหมถ้าใช่พยักหน้าผมปล่อยนะใช่นะ
ใช่
ขอโทษนะพี่
เกิดอะไรขึ้นบอกหนูหน่อย
มันฆ่ากู กูยืน กูยืนแล้วมันรวมหัวกันมันเหม็นขี้หน้ากูมันรวมหัวกันแล้วมันก็ แย่งกันใครจะพากใครจะพากแล้วก็มี ไอ้ปู ไอ้ ใครพี่ พูดไม่ได้ ยังไม่ถึงคนนั้นอีกมีอีกเร็ว
เพื่อนพี่สองคนที่เป็นมันอยู่ในเหตุการณ์แค่สามคน
มีสามคน หนึ่งอีกสองคนสิ ไม่ใช่ไม่ใช่สองคน
อืม
นึกได้อดไว้ พี่ชาย เดี๋ยว เอาคืนเปล่า
ใช่
ตาสีบอกเนี่ย เอาคืนเปล่าล่ะ
ตอนนี้เขาก็
เอาคืนเปล่า
ตอนนี้เขาก็ใช้กรรมเขาอยู่ ที่เขาทำบางทีเหมือนเขาหลอนไปเอง
อืม
เขาเผลอปากออกมาหลายครั้ง
เพราะอะไรวะ เพราะพี่มึงเข้าไปหลอกไปหลอนไอ้เหี้ยเนี่ย
ใช่
เอาให้หนักไหมล่ะเอาเพิ่มหรือเอาไงอ่ะ
ไม่ไม่อยากศึกษา
พี่มึงแค้นชิบหายเลย กูอยากให้มันตายตามกูไปเลย บอกเงี้ย ตามเวรตามกรรมนะ
ใช่ค่ะแต่หนูอยากรู้ว่าเขาเขาอยู่ยังไงเขาขาดเหลืออะไรที่หนูทำไปให้ได้ถึงเขาไหม
พอแค่นี้คนฆ่าตัวตายผมไม่อยากให้ผ่านเยอะ เพราะผมเหนื่อย เพราะพี่ต้องเข้าใจนะเวลาผมสื่อคนตายเนี่ย ผมเปลืองชีวิตผมไป แต่ละวิแต่ละวิผมพื้อผมสื่อไปเมื่อกี้สี่วิห้าวิหนึ่งนาทีเนี่ย จากที่ผมแม่งต้องตายเวลาเนี้ย ผมลดลงมานะพี่ ผมสื่อแต่ละคนเนี่ยผมเสียสละนะพี่เห็นอย่างเงี้ยผมเสียสละนะอยากช่วยดวงวิญญาณอยากช่วยเลยนะเพราะเขากำหนดให้ผมมาช่วยคนช่วยวิญญาณเพราะนั้นเนี่ยอยากได้อะไรเสียชีวิตไม่ต้องให้อะไร ให้ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ถวายพระผ้าไตรจีวรเครื่องนุ่งห่มอะไรอะไรก็ได้ที่อยากให้อะไรก็ได้ที่เขาชอบเขากินให้เขาไปเลยเขาถึงอายุขัยของเขานะไม่ต้องคิดว่าว้ายตายเร็วคิดคิดอยู่ในหัวว่าทำไมพี่ชายกูต้องไปเร็วยังไม่ถึงอายุขัยเลยไม่ใช่ ทำเวรทำกรรมมาไก่โอ๊ตว่าชาติปางก่อนเขาเอาคืนกันไปแค่นี้เองถึงอายุขัยแค่นั้นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำอะไรทำได้เลยถวายสังฆทานตักบุญตักบาตรเขาชอบกินอะไรกินแป้งแป้งอะไรอะ
ขนมจีน
ขนมอะไรนะ
ขนมจีน
ขนมก็นี่เห็นไหมกินแป้งแป้งเออเขาชอบกินขนมนั่นแหละทำให้เขาไปบ่อยๆเขาชอบกินแล้วก็ขนมอะไรคิดอะไรได้ก็ทำให้เขาไปถวายสังฆทานพระไตรจีวรอะไรทำไปทำบุญทำบุญสวดมนต์อุทิศส่วนบุญได้หมดเลยถึงเขาหมดเลยเอ่ยชื่อถึงเขาหมดเลย ไม่ต้องห่วงไม่ ไม่พูดเยอะ ตาไม่ให้ผ่านแล้วเขาเขาแค่แบบบอกว่า กอดรูปเขา ใช่ไหม คุณกอดรูปเขานะใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
กอดรูปกอดรูป กอดรูปจันทร์กอดรูปกอดรูป กอดรูปจันทร์บ่อยๆตาไม่ให้กอดแล้วตาให้มาแค่นี้กอดบ่อยๆนะ
ค่ะ
จะได้ นี่รู้จักอาไหมนี่รู้จัก
หลานเขาอะค่ะ
มามานี่เร็ว จำแววตาอาได้ไหมหนึ่งสองสาม ใช่ไหม อาไม่ได้อยู่อาไม่ได้อยู่เล่นด้วย โอ้นะ อย่าไปอย่าไปยอมใครอย่าไปกลัวใครนะเวลาเป็นคน อาก็ชอบสอนอย่างนี้ใช่ไหม
ลุงเขาอะค่ะ
เออลุงว่าอย่าไปยอมใครใช่ไหมสู้นะอย่าไปยอมคนแค่นั้นแหละสู้ได้เท่าที่สู้จบ โอ้ย ชิบะเรียสิสิ ระวังนะ มาละ ตัวเล็กเอามือขวามาลูก แบบนี้ บุญกุศลนี้นะ ชื่ออะไรพูดมาลูก ชื่อจริงลูก อืมหนู
สื่อสารในตอค่ะ
และผมนะนายต่อนะผู้ขุนหารขุนศรีชันชัยและเราเทพเทวานะมอบบุญกุศลครั้งนี้แบ่งบุญให้นะชื่ออะไรพี่ชายชื่ออะไรพูดไปนายอะไร
นายจันเพ็ญค่ะ
เออให้มึงไปภพภูมิที่สวยงามกว่านี้นะถ้ามึงเลิกจองกรรมจองเวรได้เป็นดีที่สุดไม่งั้นมึงก็จะทุกข์ทรมานแต่กูไม่อาจที่จะไปบังคับจิตใจมึงให้โมโหให้หายแค้นไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนั่นแต่แล้วแต่บุญภาวาสนาส่งอย่าเสียเชียวอะไรอย่าเชียวบอกพี่ชายไปว่าเลิกจองเวรเถอะ
เลิกจองเวรจองกรรมแล้ว
ทุกวันนี้มันรับกรรมเรียบร้อยแล้ว
ใช่เขารับกรรมแล้ว
รับกรรมแล้วนะ
ค่ะ
นอนหลอนนอนขี้แตกขี้แตนนะใช่ไหมนอนขี้ไหลเลยนะใช่ไหมไอไอไอคนที่ทำนอนขี้ไหลหลอดหลอนอยู่เดี๋ยวมันก็จะเป็นบ้าจำเอาไว้นะคนที่ทำมึงมึงจำเอาไว้
ใช่ค่ะใช่ ใช่
ลูกพี่จำไว้นะจำไว้นะจำไว้นะมันจะไว้ผมยาวลงมาอย่างนี้แล้วมันจะเป็นบ้าไอ้เหี้ยเนี่ยเดี๋ยวเสียเชื่อมาอย่าไปอย่าไปอย่าไปนะ จบ
หนูอยากจะดูดวงหนูเองชีวิตหนูเอง
มา เสนียดจันไรมันอยู่ในตัวเราทุกคนพ่อแม่บ่นมึงด่ามึงแฟนมึงด่ามึงนู่นนี่เพื่อนเพื่อนอะไรทุกทุกอย่างพี่เพิ่มมึงกระทั่งพี่มึงไอ้ชันเฉินด่ามึงบ่นมึงอะไรทั้งทั้งหลายทั้งมวลคือเสนียดจันไรที่อยู่ในตัวเรานะสมัยก่อนเขาดึงเสนียดจันไรกันลูกอย่าเสียชีวิตก่อนดูดวงอะต้องดึงเสนียดจันไรให้หลุดออกหมดก่อนมันถึงจะเห็นเว้ยเสียชีวิตเสนียดจันไรวิวันชัยเยออกจากร่างหนูคนนี้ชุบเรียมายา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 ชุบเรียชุบยามากชุบชุบชุบเสียชุบ น้อย <coughs> อ่อนโยน <coughs> อ่อนโยนเหลือเกินหัวจิตหัวใจเพียบพร้อมไปด้วยธรรมะธรรมโมใช่ไหมไหว้พระนู่นนี่เข้าวัดนู่นนี่ไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ขออะไรหรอกขอให้ตัวเองเนี่ยอยู่ดีกินดีธรรมดามีสุขขอให้มีไม่มีโรคภัยไข้เจ็บจะขออย่างนี้อยู่ประจำใช่เปล่าอืมนั่นแหละน่ารักมากมีอะไรอยากถามตาถามมาเลยอ่ะ
ว่าชีวิตหนูมัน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 ไม่ได้มันไม่ได้เรียบร้อยมันมีแต่ปัญหารุมล้อมในชีวิตทุกอย่าง
ตาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลูก ร่างตาก็เป็นร่างทรง สิ่งที่ตากับร่างตาช่วยได้นะ ไม่ใช่บอกว่าทำนี่แล้วจะรวยทำนี่แล้วจะดี ตาก็สื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อวิญญาณสื่อเจ้ากรรมนายเวรเพื่อเคลียร์ให้มันไม่ต้องมายุ่งอะไรกันต่อกันแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเองเสียชีวิตถ้ามีเจ้ากรรมนายเวรนะออกมานะอย่าเสียชีวิตพูดในใจนะถ้าเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวข้าพเจ้าข้าพเจ้าเคยทำอะไรไว้ขอโทษขอโพยอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยให้ออกมาสื่อสารผ่านผ่านมานะเชื่อชุบยามายามายาเสียชีวิต เรียบร้อยมีมามองซะ กิน กินนอนอยู่บ้านฉัน แล้วก็ นำเอาข้าวของของฉันเนี่ยไปแบ่งปันคนอื่นเช่นเป็นสมมติ ชาติปางก่อนนะพี่ผู้หญิงเนี่ยเขากินนอนอยู่บ้านผม แล้วเขาก็สนิทกับพี่ แล้วก็เอาเอาปลากระป๋องไปเฮ้ยมาไปกินดิเอาไปดิ เอาไปดิเอาหน้าคือเอาไปดิเอาไปดิโดยที่แบบว่าก็บอกนะแต่ก็ทำอยู่อย่างเงี้ยทำอยู่อย่างเงี้ยโดยที่ไม่ได้โดยที่ยังไม่ถามใจเขาเลยว่า กูจะเหลือแดกหรือเปล่าใจดีไปเรื่อยก็ได้ใจดีไปเรื่อยเนี่ย คือไม่ได้เป็นคนแย่นะชาตินี้ก็เลยอ่ะ มีกินมีใช้แล้วก็ไม่มี ใช่ไหม อยู่ดีๆก็ไม่มีเฉยเลยที่ทั้งที่กูยังไม่ได้ทำเหี้ยเลยมีกินมีใช้อยู่ดีๆได้เงินได้ทองในงานของตัวเองเป็นเดือนๆมาได้อยู่ดีๆแล้วก็อยู่ดีก็ไอ้เหี้ยเงินกูก็แม่งไม่มีกินไม่มีอะไรก็ไม่รู้ นี่ เชื่อไปเลยเอาโหสิกรรมให้เขาไหมหนึ่งสองสามมองเขาเนี่ย
อโหสิกรรมให้
สิกรรมไหม ยัง ถือศีลแปดให้ฉัน ถือให้เขาได้ไหม
ได้
ทั้งหมดเอาถือศีลแปดกี่วันแบบไหนยังไงว่ามาเลยครับเรียเซียมาเซียชบเรีย สิบ จบตามนี้นะ
ค่ะ
สัจจะกับเขาแล้วนะอืม
ค่ะ
เจ้ากรรมนายเวรเซียชบเรียมาเซียชบเรียมาเซียชบเรียมายามายา มึงกับอีหนูคนนี้นะเขาทำให้มึงเดือนหน้านะเป็นเวลาสิบวันนะแล้วหลังจากสิบวันนะก็ไปทำบงทำบุญอะไรต่ออะไรก็อย่าลืมนึกถึงเขาติดเขาตลอดแล้วก็ให้ตัวเองให้พ่อให้แม่อย่าลืมให้ตัวเองนะนั่นแหละสำคัญที่สุด มึงจะเอาสิบกรรมแล้วปล่อยเขานะต่อหน้ากูปู่ขุนหารขุนศรีชาญชัยนาคราชและเหล่าเทพเทวาตรงนี้นะอย่าเสียเชียวนะ ก็หน้าพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยนะมึงดูไว้นะตำหนักเนี่ยแต่สมองเจ้า ค่ะจบเรียบร้อยเคลียร์ทำตามนี้ไม่ต้องงงว่าการงานการเงินทำไมชีวิตหนูเป็นยังไงไปทำตามนี้แค่นั้นนะจบ ดูองค์ในให้ไหม ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์หลักคุ้มครองคือใครอย่างผมเนี่ยผมก็ชอบท้าวเวส ผมก็ชอบพระนเรศวรพระเจ้าตากไม่มีอะไรมากองค์ที่อยู่กับหนูนะจำเอาไว้นะพระยานาค บูชาพญานาคไปหัวเดียวนะคะ ไม่ใช่หลายหัวนะจำไว้นะบูชาเป็นไงอยู่ตอนนี้
เจ็ดเสียน
เจ็ดเสียนเจ็ดเสียนไม่ถูกจริต เปลี่ยน นำ นำมาไว้ที่ไหนก็ได้ถ้าผ่านมาผ่านไปนำมาไว้ที่ตำหนักนี้ก็ได้เจ็ดเสียนมาไว้เดี๋ยวจะเก็บไว้ให้คนที่บอกกับถูกจริต นั่นแหละอย่าไปทิ้งวางทรงเดชนำบูชาเสียนเดียว สี เขียว นึกไปพญานาคเสียนเดียวสีเขียวเป็นแบบไหนนึกไปที่เลย อืมสีแล้วแหละ อ่าสีดูนะสีนั้นนะ เออเสียนเดียวแล้วก็บูชา พนมมือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเองนะองค์หลักๆหลักเลยคือพญานาคที่อยู่นะแล้วก็ ที่เขาอยากอยู่ที่เขาอยู่คุ้มครองปกปักอยู่ข้างบนเลยนะมองอิเสียมาเสียชุบอะไรมาอย่าง พ่อปู่ศรีสุโธ บูชาเป็นรูปพอ ขึ้นหิ้ง พญานาคราชก็ขึ้นพ่อปู่ศรีสุโธอยู่ตรงนี้ขึ้นหิ้งพญานาคราชอยู่ตรงนี้ ทุกวันทุกวันพระ สวดบทบูชาพ่อปู่ศรีสุโธแค่นั้นจุดธูปเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอะไร ต่างหาก เรียกว่าเปิดยานแล้วแค่นั้นแหละเวลาไปไหนมาไหนจำเอาไว้นะหรือไปตำหนักร่างทรงตรงไหนนะเวลาสวดมานะจำเอาไว้จำเอาไว้ หนูจะเลื้อย เท่าไหร่ก็ได้เนี่ยสวดไปเดี๋ยวก็เลื้อยแต่อย่าเลยไม่เอาเดี๋ยวไม่สวยแค่นั้นแหละ เนี่ยชอบมองว่ามึงเนี่ยอ่อน ใช่ไหมมึงนี่อ่อนปวกเปียกมึงนี่แม่งใจมึงแม่งเฮี้ยโทษนะใจมึงนี่แม่งหี่มดอ่อนปวกเปียกใจมึงไม่ได้มึงกล้าหรือเปล่ามึงเอาหรือเปล่าเฮี้ยมึงมึงเอ้ยถ้ามึงไม่ได้นะเว้ยคุยมึงไปเลยดีฟ่าอย่าอยู่เลยใช่ไหม ใช่ไหมเพื่อนมึงในกลุ่มบอกงี้มึงจำเอาไว้ มึงเป็นอย่างเงี้ย มันดี มันจะได้โตมาจะได้ไม่ต้องใจถึงจะได้ไม่ต้องมีปัญหาแต่ถ้ามึงอ่อนมากจนเกินไปมันก็ไม่ดี นั่นแหละ ทำมือเจ็ดตับนี้ไว้ลูก จำไว้นะรูปใหญ่นี่คือทหารนี่ พ่อปู่ขุนหารซ้ายมือ รูปเล็กนี่คือพ่อปู่ขุนศรีนี่ นี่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  นะเนี่ยพี่ผมถ่ายรูปนะชื่ออะไรหนุ่ม
นายอภิสิทธิ์ครับผม
อืมเกิดวันอะไรจันทร์ถึงอาทิตย์
วันพฤหัสครับ
ปีนักษัตริย์อะไร
ไม่รู้
ไม่เป็นไรเซชมเดียมายามายาชมเดียมองหน้าตาไว้นะอืม มอง สีโลเมเทมองไม่ต้องหลบไม่ต้องกลัวตาตาจะช่วยเองจะคุ้มครองมึงเซชมเดียมายามายา เห็นตานะ ใจถึงมึงอะต้องใจถึงหน่อย ก้มหัวพุทโธในใจ สีโลเมเทพเทวานังมัชฌเจ้าพ่อหลักเมืองราชบุรี จบ อืมอีกหน่อยนึงมา หลายท่านเลยให้มึงมึงไม่ต้องขนลุกอะไรชิบหายแค่นี้มึงก็กลัวอย่ากลัวเฮียอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปู่เวสสุวรรณโนวัดจุฬามณีหน้ายักษ์องค์ขวามืออยู่ตำหนักนี้แหละท่านมาช่วยอยู่เดี๋ยวเสียบ่ามอง อืม อืมอืม ก้ม จบ จำเอาไว้อ๋อเนี่ยพกติดกระเป๋านักเรียนไปไม่ต้องห้อยตรงนี้เดี๋ยวหล่นหายหมดพกติดเอาไว้พกติดเอาไว้นั่นแหละนึกถึงตาไว้มีใครมาจำไว้นะเวลาใครมาท้าเธอมึงมึงนึกถึงหน้าตาสีไว้ แล้วเดี๋ยวมึงคอยดูไอ้พวกที่มันมาท้ามึงที่มันอะไรมึงมึงคอยดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นแหละ อย่าแช่งใครนะลูก ห้ามแช่งใครนะเกลียดใครขอให้มันลดล้มขอให้มันหัวฟาดมันตัวอะไรห้ามแช่งใครใครที่มาคิดไม่ดีกับเรา นึกถึงตาสี ตาสีช่วยหลานหน่อยแค่เนี้ยอย่าแช่งใครเด็ดขาดใครมากวนตีนอะไรเรานู่นนี่เราอโหสิให้เขาไป เรื่องของเพื่อนเราไปทั้งแม่งปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป ตั้งแต่นี้ต่อไปนะ ตารับเองเป็นลูกตาลูกหลานตานะ อืมชิวมายาซีมาชิวมายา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  โตมานะให้บูชาพระพิฆเนศ หนูคนเนี้ย อืมมีฉายาพิฆเนศเนี่ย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 ลูกเนี่ยเนี่ยลูก ลูกอาเองเนี่ยนี่เองอยู่มอะไรมสี่อานี่ลูกอาอยู่มสอง อยู่เนี่ยเขามีองค์พระพิฆเนศบูชาพระพิฆเนศเองเอารูปพระพิฆเนศน่ะขึ้นหน้าจอ เออพักหน้าจออะไรไม่ต้องสนใครใครจะมองไว้อะไรเชื่ออาดีเอง เสียมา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 มาเสีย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 มาไปจบแค่นั้นแหละ